ข้อ 11 นะครับ ถ้า cos เซตาลบ sin เซตาเท่ากับ รูทห้าส่วนสาม แล้วค่าของ sin สองเซตาเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ วิธีทำนะครับ โจทย์นะครับต้องการถามเราว่า sin สองเซตาเนี่ยมีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ เราก็ต้องรู้มาก่อนนะครับว่า sin สองเซตาเนี่ยเกิดจากการที่ sin นะครับมีมุมเซตาสองมุมนะครับมาบวกกันนะครับ จึงได้ sin สองเซตาออกมานะครับ ทีนี้สูตรที่เกี่ยวข้องกับการบวกเนี่ยก็คือสูตรนี้ครับ sin a บวก b นะครับเท่ากับ sin a คูณ cos b บวกด้วย cos a คูณกับ sin b นะครับโดยที่ a กับ b เนี่ยเป็นมุมใดๆนะครับ ทีนี้ดูที่เส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยให้เราสังเกตนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่มันคล้ายๆกันนะครับ ก็คือว่าทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นมุมเซตาบวกเซตาแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็คือจะเป็นมุม A บวกกับมุม B นะครับ ถ้าเกิดให้เทียบแล้วนะครับ ก็คือเซตาตัวแรกนะครับ ข้างหน้าเนี้ยก็คือตัว A นั่นเองนะครับ แล้วก็เซตาตัวตัวหลังตรงนี้นะครับ ก็คือตัว B นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถนำไซน์ สอง เอ เท่ากับมุมเซตาสองมุมเนี่ยบวกกันนะครับ เอาสูตรตรงนี้นะครับมาใช้ได้เลยนะครับ จะได้มาเป็นไซน์สองเซตานะครับ เท่ากับไซน์เซตา cos เซตาบวกกับ cos เซตาไซน์เซตานะครับ ทีนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าข้างหลังสองอันเนี้นะครับสลับกันนะครับ ก็คือสมบัติปิดของการคูณนะครับ cos เซตากับไซน์เซตาตรงนี้ครับคูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสลับที่กันได้ ทีนี้พอสลับที่แล้วนะครับ ก็บวกกันนะครับ จะได้มาเป็นไซน์สองเซตาเท่ากับสองคูณกับไซน์เซตาแล้วก็คูณกับ cos เซตาก็สรุปออกมาได้ดังกรอบส้มตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยกรอบส้มของเรานะครับ ก็คือข้างหลังเนี่ยเอ๊ะมันไม่มีอยู่นะครับ จริงๆแล้วก็อธิบายได้จากสมบัติปิดของการคูณนะครับ ก็คือว่าไซน์สองเซตาเนี่ยเท่ากับสองคูณกับ cos เซตาคูณกับไซน์เซตาได้ด้วย ต่อไปนะครับมาดูสมการนี้ครับ cos เซตาลบไซน์เซตาเท่ากับรูทห้าส่วนสามนะครับ ตรงนี้ก็โจทย์ก็ให้มานะครับ นึกถึงสูตรตอนม สาม นะครับ คือเราจะใช้สูตรนี้นะครับ เป็นเครื่องมือในการหาคำตอบนะครับ เดี๋ยวใช้ยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ ก็สูตรนี้นะครับก็คือสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะนะครับ หน้าลบหลังนะครับ ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ อันนี้ทุกคนคงจำกันได้นะครับ เราก็เอาสมการทางซ้ายมือของเรานะครับ มาเข้าสูตร กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ออกมาดังนี้นะครับ ก็คือมีกำลังสองนะครับ เพิ่มเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ทีนี้ก็ดูสังเกตนะครับ วงเล็บสองอันนี้นะครับ ดูที่เส้นแดงนะนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวหน้าของเราเนี่ยก็คือ cos เซตาถูกไหมครับ ทีนี้ตัวหลังเนี่ยก็จะเทียบได้กับ sin เซตานะครับ จากสูตรเมื่อกี้นะครับที่เราสรุปกันมาได้จากสไลด์ที่แล้วเนาะ ก็จะเป็น sin สองเซตาเท่ากับสอง cos เซตาคูณกับ sin เซตานะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่า cos เซตาของเรานะครับ ก็คือหน้า sin เซตาก็คือหลังนะครับ เห็นว่าสองหน้าหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกำลังสองสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความเชื่อที่ว่าถ้าเราใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับ เราจะสามารถหาค่าของ sin สองเซตาได้ เห็นไหมครับว่า sin สองเซตาเนี่ยเท่ากับสองหน้าหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวลองทำดูก่อนนะครับ ก็ลองกระจายดูนะครับ ก็จะได้มาเป็น cos กำลังสองเซตาลบสอง cos เซตาคูณกับ sin เซตาบวกด้วย sin กำลังสองเซตานะครับ เท่ากับรูทห้ากำลังสองหารด้วยสามกำลังสองนะครับนะครับ จากตรงนี้นะครับสังเกตนะครับ อันนี้สมการไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แค่หยิบมาจากสไลด์ที่แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ cos กำลังสองเซตานะครับ กับ sin กำลังสองเซตาตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เป็นของ sin กำลังสองเซตานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย cos กำลังสองเซตาบวกกับ sin กำลังสองเซตาเนี่ย มันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับ ก็คือว่าสองตัวนี้นะถ้าบวกกันแล้วจะได้เท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้บรรทัดต่อมาก็คือว่าเป็นหนึ่งนะครับ ลบกับสองคูณกับ cos เซตาคูณกับ sin เซตานะครับ ส่วนบรรทัดตรงนี้นะครับที่เป็นห้าส่วนเก้าก็เกิดจากรูทห้านะครับ ยกกำลังสองนะครับ ก็จะได้มาเป็นห้าส่วนสามยกกำลังสองก็ได้เก้านะครับครับ ก็บรรทัดนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราแค่จัดรูปของสมการนะครับ ให้ได้ออกมาเป็นสอง cos เซตาคูณกับ sin เซตาเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าสูตรของเราที่เราหามาได้ก็คือ sin สองเซตาเท่ากับสองคูณกับ cos เซตาคูณกับ sin เซตานะครับ ทีนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็น sin สองเซตานะครับ เท่ากับสี่ส่วนเก้านะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบของข้อที่สามออกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเรียบร้อยนะครับ ข้อนี้ ขอบคุณครับ